ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของปู ไปรยา พุทธศักราช 2547 รักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยน รับบทไข่แก้ว สาวน้อยในตะเกียงแก้ว 2 รับบทฮันนี่ พุทธศักราช 2548 นางสาวส้มหล่น รับบทสราสินี โสภิตา หรือส้ม 99 วันฉันรักเธอ รับบทเพตรา หรือเปรี้ยว พุทธศักราช 2549 สายน้ำสามชีวิต รับบทแต้ว รุ่นสาว รับเชิญ อยากจะรักเดี๋ยวจัดให้ รับบทเอมใจ หรือเอม มากับพระ รับบทแตงโม ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2550 เงื่อนริษยา รับบทสุชาวดี หรือชาลี พุทธศักราช 2551 ปมรักรอยอดีต รับบทนกยูง เคหะแสงจันทร์ รับบทอินทุภาสารนิต หรือแสงจันทร์ พุทธศักราช 2552 ดอกบัวขาว รับบทอรนุช เทพทัต หรือนุช อะดรีนาลีนคนเดือดสาด รับบทไอริน ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2553 เจ้าสาวริมทาง รับบทรสา พุทธศักราช 2555 ฉันรักเธอนะ รับบทอายุกิ หรือยูกิและนับดาว หรือดาว พุทธศักราช 2556 คุณชายเลี้ยงหมู คุณหนูเลี้ยงแกะ รับบทไผ่พญา พุทธศักราช 2557 สะใภ้หัวแดง รับบทอิริน่า มิคาเรเยฟนา พรายพยากรณ์ รับบทพิญชนิดา พุทธศักราช 2558 ดังสวรรค์สาป รับบทดาหวัน นันทิพัฒน์ คนละโลก รับบทคนเมขลา สักการะ หรือมอส พุทธศักราช 2560 คนปล้นวิญญาณ รับบทวินนี่ ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2561 บางกอกนฤมิต รับบทมาลัยวรรณ สาวแปลกในเมืองป่วน รับบทไปรยา พุทธศักราช 2565 เมืองสวรรค์คนอึดล่าโหด รับบทซาวันน่า ภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ